บ่อนี้ง่ายๆนะฮะตะโกนกันเลยตกได้เลยนะครับ นี่ไงตึ้งไป ยังไงอยู่กับผมนะฮะ CHM นะครับก็บ่อบุฟเฟ่ปลาช่อนนะครับตรงแถวบางบ่อนะครับถนนรัตนโกสินทร์เดี๋ยววันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที
ใช่ครับ
บ่อนี้ง่ายๆนะฮะตะโกนกันเลยตกได้เลยนะครับก็เดี๋ยว เริ่มเลยแล้วกัน
วันนี้เราอยู่กันในแมตช์ปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับราคาเพียง 350 บาทเท่านั้นกับคนถึง 30 คนเลยทีเดียว ซึ่งผู้จัดบอกว่าบ่อนี้เป็นบ่อซิงนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่คิดว่าน่าจะเดือดพอสมควรในช่วงน้ำเช้านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ปลากันกี่ตัวกับแมตช์350 บาทนี้
ตัวแรกนะ บล็อกมาเลย <laughs> ตัวเล็กเชียว
หลังจากตีปลาไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่ค่อยมีใครเอาปลาขึ้นเลยนะครับก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็คิดว่าอากาศหนาวด้วยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปลาไม่ค่อย active เท่าไหร่แต่ก็ยังพอลุ้นอยู่ครับ1ชั่วโมงแรกกับน้ำเช้านี้ในการถอนทุนคืนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่า
แต้มสองนะครับ ไซส์เดียวกันเลย ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ขึ้นมาละไม่ติดใช่ครับ
ผมจะทักอยู่ว่าคันเล็กก็เข้ามานะ
ตอนนี้ก็2แต้มแล้วนะครับกับปลาไซส์น่ารักน่ารักไซส์ปลาเค็มนะฮะก็เป็นไซส์ที่ทำอาหารได้อร่อยนะครับแต่ก็ไม่รู้ทีมงานของผมนะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับกับน้าหมีน้ามิ้นแล้วก็พี่อาร์ตนะครับแต่คิดว่าคงไม่แย่นะฮะเดี๋ยวไว้เราแวะไปทักทายเขาอีกทีแล้วกันนะครับ
วันนี้ก็เป็นบ่อเบญจพรรณนะแล้วก็เขาให้เอาปลาช่อนออก ก็ตามธรรมดาแหละครับมา บ่อเลี้ยงปลาเบญจพรรณเขาก็ไม่อยากให้มีปลานักล่าอยู่ข้างในเยอะ เดี๋ยวเป็นแอคกระดี่นะ โอ้ยหลุดอีกแล้ว2ตัวแล้ว ยังไงเนี่ย เปลี่ยน เบ็ดมันไม่คมหรือเปล่า เอ้ย หนึ่งตัวมาแล้ว พยาได้แล้ว ใสก็ไซนี้แหละเนาะ <laughs> ไม่หนีไปจากนี้ พี่อาร์ตฝากดูเดี๋ยวผมไปเอากระชังมาปลาแม่งตุย เป็นไงฮะสองหนุ่ม
มีผลงานครับ
กี่ตัวแล้วฮะ3 2 1 0กี่ตัวแล้วฮะ
3
3เฮ้ยคุณ3แล้วเหรอเฮ้ยผมขอกระชังอันหนึ่งดิของพี่อาร์ตฮะ มิ้นในหนึ่ง
ยังไม่ได้สกอร์เพิ่ม แต่ตัวแรกมัน แต่ตกตั้งแต่เริ่มตกอ่ะ
โอ้ย
ได้ตัวแรกเลยนะพอตกปุ๊บไม้แรกโดนเลย
ผมอะตีอยู่พักใหญ่เลย เรามีกระชังแล้ว
สถานการณ์วันนี้ดูไม่ย่ำแย่นะครับ ก็ได้ปลากันทุกคนนะฮะ ก็อาจจะน้อยบ้าง แต่ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะกับบ่อปลาซิงหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามชมกันต่อเลยดีกว่า
ก็ไปปลายางเหมือนเดิมนะ มาดูนะฮะมีคนบอกว่าปลาคายนะ ผมเห็นมันไม่ใช่นะมันไม่น่าจะใช่ปลาคายนะผมว่ามันเป็นปลาช่อนทั้งนั้นเลยเนี่ย มาดูนะฮะเรามาใกล้ๆเขาแล้วเราจะได้ปลานะฮะเพราะคนนี้เขาเป็นคนนักแจกปลา
อ๋อ ไม่ได้ลองดู
ตุ๋ม
โหแม่นด้วย
โอ้ยเบื่อดีซีว่ะ
ดีที่แท้น่ะ
แสบหู
ผมถึงจะเป็น DC แต่ก็ DC Original นะครับ ยุคนี้ใช้ original ก็โดนแซะ ใช้อุปกรณ์แพงๆก็โดนแซะ ทำตัวลำบาก
มีตังค์อย่าคิดมาก
ครับ
คุณก็บอกไปดิผมได้ฟรี
ผมก็ส่วนใหญ่ผมพูดอย่างนั้นนะครับ
ผมได้ฟรีเมียซื้อให้เพื่อนยกให้ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
ทับไปเลยนะ
ขิงไปเลย โด เอ้ย
เฮ้ย ใครเนี่ย วิ่งขนาดแล้วน่ะโอ้ดูนะ
โด คุณเห็นหรือยังนี่เขาเรียกฝีมือ นี่ฮะปลาช่อนอีกตัวหนึ่งนะฮะ ผมบอกแล้วผมต้องมายืนข้างคุณละปลามจะกัดผม คุณมันคนแจกปลา ไปหมายไหนก็ไปยืนข้างคุณก็ได้ปลาตลอดอะ
นี่เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับ ในกลุ่มเรามักจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ชอบแจกปลานะครับ เวลาคุณไปยืนใกล้ๆนะฮะก็ทำอย่างที่ผมทำได้นะครับ ลองดูมันต้องมีแน่นอนทั้งหนึ่งคนนะ
โอ้ โอ้ หลุด โอ้โหเสียดาย โอ้โห
เป็นปลาที่บ้วนเหยื่อได้ไกลมากนะครับ บ้วนจนกระเด็นข้ามหลังรถผมไปเลยนะฮะ ก็สุดยอดจริงๆกับปลาตัวนี้
โอ้ยหลุดอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ โอ้ หลุดอีกแล้ว
ไม่รู้ผมเซตอะไรผิดหรือเปล่านะครับ แต่ปลาหลุดกระจุยกระจายมากเลยนะครับ วัดไม่ติดบ้าง กินติดแล้วแต่ก็หลุดบ้างนะครับ ก็ ยังทำแต้มเพิ่มไม่ได้สักทีนะครับ
ใส่ปอก โอเค วันนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ ผมขี้เกียจตกละ ก็ได้ไป5ตัวมั้งหลุดไปอีก5ตัว <laughs> เสียดายนะฮะ ก็ยังไงก็ enjoy enjoy นะฮะ คลิปนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีการตัดนะ ยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่า งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ ช่องของผมแล้วก็ช่องของน้ามิ้นสารรวมนะอย่าเขาเป็นลูกเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณเป็น downline ผมไปแล้ว
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
<laughs> เสนอช่องน้าหมีน้าหมีช่องอะไรอ่ะ
ตกกระหมี
ตกกับหมีนะฮะ ตกกับหมี เขาไม่ได้ใช้คันเบ็ดนะ เขาใช้หมีตก นะฮะ คล้ายๆอะไรนะ คล้ายๆ หมีภูอะไรเงี้ยนะหมีภูนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะฮะ แต่ทั้ง3ช่องของเรานะฮะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ